สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับมิตซูดาวกระจายนะคะ โอเค วันนี้ โอ้โห จะพูดยังไงดีอ่ะ ไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อนไม่มีไฟไม่ใช่ดาวเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า พูดง่ายๆว่าทักเพจกันตอนวันที่ 18 ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นมีการยื่นเอกสารอะไรวันที่ 31 รับรถแล้ว ภายใน 2 อาทิตย์เสร็จเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ที่ต้องเร่งไม่ใช่อะไร เพราะวันนี้เป็นวันดีวันอะไรนะ อันนี้มีลูกค้ามารอรับด้วยวันอะไรนะคะ ฤกษ์อะไรนะคะ
มหาสิทธิโชคค่ะ
มหาสิทธิโชค เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องเร่งให้ทันวันนี้นะคะ 31 มีนาคมกับ Xpander Cross ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปี 2023 พูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้มาพักหนึ่งออกเปิดตัวมาตั้งแต่กุมภาเดือนกุมภาใช่ไหมแต่ยังไม่มีชุดแต่ง วันนี้มาเป็นคันแรกๆ หากไม่เป็นที่หนึ่งอย่าเป็นเสียดีกว่า กับชุดแต่งนะคะ Rider M Sport Rider M นะคะ คันนี้แบบสวยๆ รถของน้องแนนกับน้องไอติมนะคะ วันนี้มารอรับ และมาเป็นตากล้องให้ดาวด้วย วันนี้มุมกล้องอาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าเรามีการยืมมือลูกค้ามาเป็นตากล้องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพาชมรถรอบคันนะ น้องไอติมกับน้องแนนว่าเป็นยังไงบ้าง คันนี้เป็นรถคันXpander Cross สีเทาดำนะคะ สีเทาดำราคาอยู่ที่ 946,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของแพ็กเกจแถมและแพ็กเกจที่ต้องจ่ายเพิ่มมาอัปเกรดขึ้นมา อย่างของน้องเนี่ยเขาแน่น อัพมาเป็นเรื่องของกล้องรอบคันเลยนะคะ กล้อง 360 องศารอบคัน แจ่มแจ๋วมากเนี่ยเลยจริงๆเรามาดูกันก่อนนะคะ ภายนอกนะคะ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ จะมีการเล่นสีแดงตรงนี้ด้วย เป็นชุด Rider M แต่ไม่ได้เป็นการติดสติกเกอร์นะ อันนี้จะเป็นการทำสีเลย เพราะฉะนั้นพูดถึงความคงทนแล้วสวยงามคงทน นอกจากนั้นยังมีไฟ daylight บริเวณนี้ด้วย เห็นไหมคะ สวยงามแบบนี้นะคะ มาด้านข้างนะคะ ด้านข้างของชุดแต่ง Rider ชุดนี้มีสเกิร์ตข้างด้วย นะคะ อันนี้คือส่วนของสเกิร์ตข้างของชุดแต่งจะมีทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ส่วนตัวในสีน้ำเงินเงินเงินตรงนี้คือของรถเดิมเขามีอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของด้านข้างถ้าเกิดยังมองเห็นก็คือ1ที่เปลี่ยนไปก็คือของแม็กลายใหม่นะคะ จะเป็นลายแบบกราฟิกแบบนี้สวยๆแบบนี้จะเป็นดำตัดสีเงานะคะ ตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ ยางมากับ Bridgestone นะคะ 20555 R17 เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ แล้วก็กับข้างซุ้มล้อของ Cross ยังคงมีอยู่ แต่ว่าจะเปลี่ยนไปจากรุ่นเก่า รุ่นเก่าเนี่ยมันจะ กว้างออกมาแบบกว่านี้ แต่อันนี้จะ แบนไปกว่า นี่คือด้านข้างนะคะ และตรงนี้คือปุ่มเรื่องของไอตัวกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็มาคิ้วกันสาด scuff plate นะคะพรมข้างในเรามีให้อยู่แล้วนะคะ คิ้วกันสาดที่ให้ไม่ได้เป็นแบบว่าก้องแก๊งบางๆ ขับไปกระพือไปไม่ใช่นะคะ จะแบบหนาๆแข็งๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามทนทานนะคะ เบ้ามือจับมีให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ตากล้องเดินตามไม่ทัน <laughs> โอเค ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นชุดแต่งแบบนี้นะคะ นี่เป็นชุด Sport Rider M สังเกตว่าสวยงามมีท่อหลอกให้ด้วยนะคะ สี่ท่อด้านข้าง เป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูว่าไฟท้าย สวยขนาดไหนไฟท้ายจะเป็นแบบใหม่เลยนะคะ เป็น T shape T ตะแคงแบบหนาๆ การที่เป็นแบบหนาๆ ข้อดีก็คือเวลาเราอยู่ข้างหลังเห็นชัดเจน เวลารถเบรกหรืออะไรเนาะ แม้กระทั่งอยู่ด้านข้างก็ยังคงเห็นชัด เพราะว่าเส้นมันใหญ่เนาะ นี่คือด้าน ส่วนด้านในนะคะ จะเป็นโถงแบบนี้ ใครบอกว่าท้ายสูงมากไหมดาวสูง 155 ไม่สูงมากเห็นไหมเราสามารถเปิดปิดได้ธรรมดานะคะ เป็นรถ7ที่นั่งเบาะหนังทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวยังไง นี่คือด้านใน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้ากันว่าเดี๋ยวเราจะสรุปกันว่ารถคันนี้แต่งไปได้อะไรบ้างนะคะ เห็นไหมคะ พาชมรอบคันสวยๆแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ยังไงเรามีทีมไฟแนนซ์ที่รับรองว่าเข้มแข็ง บุกทะลวงฟันทุกอุปสรรคได้เรียบร้อยดีนะคะ แล้วก็เรามีทีมเทวดาที่สามารถเนรมิตจัดแต่งชุดอย่างนี้ให้ได้ภายในไม่กี่วันทันฤกษ์แน่นอนนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการให้ดาวดูแลสามารถกิ้งก้างเข้ามาได้นะคะ 0654543487 หรือไม่ทักเพจทักไลน์มาได้นะคะ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิดนึงว่าให้ใครๆได้เห็นว่ารถสวยๆ ชุดแต่งสวยๆ แบบนี้มีมาแล้วนะคะ ทักดาวได้เลยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ